ม
นะคะสนุกสนุกม่วนซื่นกันนะคะกับกับการท่องเที่ยวในประเทศไทยของเรา
สวัสดีครับผมช่องอ้ายแต๋มนะครับอ่าตอนนี้เราอยู่หน้างานแล้วนะครับภายในหน้างาน
เลยว่าจัดเต็มมากๆในงานนี้ แล้วก็จะมีเป็นโซนตลาดค่ะคุณแจ๊คขาที่อยาก
ซ้อนุชเพิ่นก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ครับผม
จะให้ไปเดินมากๆ เพราะว่าช่วงที่แล้วเรามีการไปเดินแนะนำร้านค้านะคะตลาดแซ่บอีหลีที่รวบรวมร้านอาหารตั้งแต่ระดับพื้นบ้าน
เดินทางมาให้กำลังใจลูกน้องครับ ตอนนี้เพิ่นก็เดินทางมาถึงแล้ว
ไปจนถึงร้านอาหารระดับมิชลินไกด์หรือจะเป็นอาหารอีสานฟิวชั่น
สวัสดีครับ
และยังมีผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นและงานคราฟต์จากคนรุ่นใหม่ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปมากมายภายในงาน และห้ามพลาดกับการแสดงดนตรีจากเหล่าศิลปินอีสาน
ซอเพิ่นก็เดินทางมาถึง
และคณะหมอลำระดับประเทศของเมืองไทยตลอดการจัดงานเลยค่
เบิ่งบรรยากาศนะครับ
ว้าวยังไม่
ะ
เพิ่นมาให้กำลังใจลูกน้องนะครับ
หมดเพียงเท่านี้ครับวันนี้ภายในงานของเราครับคุณอ้อมวันนี้ครับโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยของเราครับ
บรรยากาศกำลังตั้งเวทีนะครับ
มีรางวัลสำหรับการร่วมกิจกรรมภายในงานของเราด้วยเดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่าครับว่ารางวัลของเรามีอะไรบ้าง
บรรยากาศกำลังตั้งเวที
ค่ะ
แดด
สำหรับผู้ที่ร่วมงานของเราครับเพลิดเพลินอยู่นะครับในขณะนี้ท่านใดเห็นครับว่าที่เดิน
ร้อนพอสมควรครับมื้อนี้ครับ แดดร้อนพอสมควร
อ่ะ
ทางมาถึงจังหวัดขอนแก่นแล้วที่ไม่ใช่จังหวัดขอนแก่นนะครับมีตั๋วครับไม่ว่าจะเป็นตั๋วการเดินทางนะครับหรือตั๋วที่ของบขสนะครับหรือตั๋วเครื่องบินหรือแม้กระทั่ง
ค่ะ
booking โรงแรมคุณอ้อม
ค่ะได้
ในช่วง period การจัดงานของเราก็คือตั้งแต่ ยี่สิบห้า เป็นต้นมาจนถึง ยี่สิบเก้า
ค่ะ
นะครับกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับสามารถนำหลักฐานไปแสดงที่จุดกองอำนวยการครับเพื่อติดต่อขอรับเสื้อยืดสุดพิเศษและด้วยเป็นสิทธิ์ด้วยนี่อย่างที่เราใส่สองคนนี้สวยงามมากนะครับ
ว้าว ใช่ สวยมากนะคะมีมีสีขาวสีดำนะคะ ก็มาแลกรักษาสิทธิ์ของคุณได้ค่ะ
ครับผมตอนนี้ไม่พอครับกิจกรรม Like and Share ครับวันนี้ครับเรามีช่องทางเป็นศูนย์กลางในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารการจัดงานของเราในครั้งนี้ครับ
บรรยากาศอ่ะ ทีมงานก็เร่งเต็มที่นะครับนิ่งเต็มที่
ค่ะ
ภายใต้ชื่อเพจที่ชื่อว่าเที่ยวอีสานนั่นเองนะครับขอเชิญชวนทุกท่านอย่างนี้ครับว่าไปกดไลค์ให้ผมหน่อยกดแชร์ด้วยนะครับและที่สำคัญวันนี้ครับเรามีโพสต์ปักหมุดที่อยู่บนสุดหน้าเพจ
ห้องน้ำของท่ากะมีพร้อมนะครับมีพร้อม ห้องโน้นก็จะเป็นบริการห้องน้ำนะครับ
อ่าฮะ
แฟนเพจของเรา
ค่ะ
ห้องน้ำชายก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับ
แชร์ออกไปนะครับเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์และตั้งสาธารณะให้เราด้วยนะครับและนำที่แชร์ไปเนี่ยแหละครับไปโชว์ที่กองอำนวยการ
ฝั่งโน้นก็จะ
ค่ะ
รับเสื้อยืดฟรีด้วยเช่น
เป็นเวทีคอนเสิร์ตอีกเวที
โอ้โห
เดียวกัน
หนึ่งนะครับ
ง่ายมาก
ง่ายมากครับ
ค่ะ
เวทีเวทีนี้ก็จะเป็นเวทีสาวน้อยเฮ้าครับ
ยังไม่หมดครับเพียงแค่ท่านใดที่สามารถพอเข้าไปในกองอำนวยการและไหนๆก็ไปแล้วเราจะมี
ค่ะ
คิว อาร์ Code ให้กับทุกท่านแสดงให้เห็นอยู่สามารถสแกน
ที่สาวน้อยนะครับ
คิว อาร์ Code คุณอ้อมที่จุดกองอำนวยการนะครับ
ค่ะ
และเข้าไปเลือกรับส่วนลดพิเศษที่พักทั่วทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทย
ผมก็เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ
ว้าว
เลย
เพิ่ง
นะ
อ่
มาถึง
คะจะขึ้นเหนือล่องใต้จะมาอีสานนะคะ
า ถูกต้อง
สอนุชเพิ่นก็เพิ่งมาถึงนะครับซ้อนุชเพิ่นก็เพิ่งมาถึง
ก็ใครมีแผนจะไปเที่ยวกับแฟนอะไรแบบนี้ ลองไปกดใช้ส่วนลดดูนะคะ มันลดได้เยอะมากๆเลยค่ะคุณ
ตอนนี้ร้านค้าร้านขายก็
บอกเลยครับว่ามางานนี้มีแต่ได้กับได้นะครับยังไม่หมดครับท่านที่มาร่วมกิจกรรมภายในงานของเราอย่างที่คุณอ้อมบอกไปว่าโซนอาหารของเราเนี่ยมีจัดเต็มให้กับทุกท่านแน่นอนและท่านใดครับที่ช้อปปิ้งตั้งแต่ครบทุกทุกหนึ่งร้อยบาทขึ้นไป
ทยอยตั้งแล้วนะครับทยอยตั้งแล้ว ทยอยตั้งแล้ว สวัสดีครับ
เราจะมีคูปองจากผู้ประกอบการนะครับมอบให้กับทุกท่านนำมาหยอดที่กล่องที่จุดกองประชาสัมพันธ์ได้ซึ่งเราจะมีการแจกมอบรางวัลในงานของเราด้วยคุณอ้อมอย่างนี้รางวัล
ค่ะ
อยู่ในมือผมแล้วประชาสัมพันธ์ก่อนเวลา
โอ้โห
ยี่สิบนาฬิกา โดยประมาณเราจะแจกบนเวทีแห่งนี้คุณอ้อม
ค่ะ
รอบที่สองเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเราแจกที่บริเวณ backdrop ด้านหน้าตรงโซนหน้ากิจกรรมงานของเราและรอบสุดท้าย
ค่ะ
ยี่สิบสองนาฬิกา
คุณ
เราก็จะแจกเช่นเดียวกันครับ
แจ็คขา รางวัลเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตพูดแบบยั่วก่อนนะคะจะได้อยากได้ค่ะจะได้รีบไปซื้อของนะคะ
อ่า
รางวัลนะคะจะไล่จากเล็กไปหาใหญ่ค่ะรางวัลแรกเลยจะเป็นโรงแรมเดอะพันนารายนะคะมูลค่า สองพันหกร้อย บาทหนึ่งรางวัลโรงแรมเดอะปรินเซสอุดรธานีมูลค่า
ครับผม
สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทหนึ่งรางวัลนะคะโรงแรมเทสโก้บุรีรัมย์ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทหนึ่งรางวัลรางวัลโรงแรมทอแสงเฮอริเทจอุบลราชธานีคืนละ สามพันบาทสองรางวัลปูนาคำรีสอร์ทมูลค่า
บริเวณงานรอบๆนะครับ
สี่พันสองร้อย บาทสี่รางวัลเดอะกินเนอรี่รีสอร์ทเขาใหญ่ สี่พันสองร้อย บาทสองรางวัลภูผาน้ำรีสอร์ทแอนด์สปาคืนละ
กล้องอาจจะย้อนแสงจะน้อย
หกพันห้าร้อย บาทสองรางวัล
กล้องอาจจะย้อนแสงจะน้อย
โรงแรมโนโวคืนละ แปดพันห้าร้อย บาทหนึ่งรางวัลโรงแรมเฟสซีซั่นฮิสการ์เด้นรีสอร์ทเขาใหญ่ หกพัน บาทสี่รางวัลโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลนะคะคอนติเนนตัลเขาใหญ่รีสอร์ท หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทหนึ่งรางวัล
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซี
โรงแรมศาลาเขาใหญ่หนึ่งหมื่นสามพันบาทสองรางวัลและรางวัลใหญ่ของเราค่ะคุณแจ๊คขาฉันอยากได้มากเลยธุรกิจนาราโบเอสพูลวิลล่ารีสอร์ทคืนละ
อีหลากะ มาปูสาดรอดแล้วนะครับ นี่พ่อแม่พี่น้องเอฟซี หลากับขนาดมาปูสาดรอดแล้ว
สองหมื่นสองพัน บาทหนึ่งรางวัลนะคะก็คือกติกาตามที่คุณแจ็คบอกเลยไปซื้อสินค้าครบหนึ่งร้อยบาทเอาคูปองนะคะมาแลกคูปอง
ครับผม
lucky draw ที่จุดลงทะเบียนเพียงเท่านี้ลูกค้าก็จะมีสิทธิ์ได้ลุ้นแล้วและที่พีคไปกว่านั้นก็คือไม่จำเป็นต้องอยู่ในงานก็ได้นะ
ถูกต้องครับ
เราโทรติดต่อกลับนะคะแต่ถ้าอยู่ก็คือติดต่อรับได้เลยที่จุดลงทะเบียนง่ายขนาดนี้ไม่มีที่ไหนง่ายกว่านี้อีกแล้วค่ะ
ถูกต้องครับและภายในงานของเราครับอย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้เราจัดเตรียมพื้นที่เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวจังหวัดขอนแก่นเองก็ดีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงรวมไปถึงจากทั่วพบกันแน่นอนกับศิลปินบนเวทีกลางของเราแห่งนี้อย่างที่บอกว่ามีทุกๆวันด้วย
ใช
สวัสดีคร่
ตั้งัแต่เวลา
บ
สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงยี่สิบนาฬิกาเวทีแห่งนี้จะเป็นการส่งัต่อให้กับเวทีฝั่งตรงข้ามของเรา
นี่ครับทีมงาน Jo2 นะครับ นี่สวัสดีคร บ
วันนี
นั่นก็คือคอนเสิร์ตหมอ้ลำใหญ่นั่นเอง
คุณคะวันนี้หมอลำวงใหญ่นะคะกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะบอกเลยว่า
สนุกกับ น้องลำเพลินลำเพนนะครับผม
เอฟซี
คุณอ้อม
คณะนี้เยอะมาก
ใครเป็นสายหมอลำรับหมอลำเพลิน
สายหมอ
ลำเพลิน
ลำเพลินเพลิน
ใครชื่นชอบการฟังลำเพลินนี่เลยเวทีที่ถูก
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซี เพิ่งกับมาถาตะดวนแล้ว
ลำเพลิน
แม่มาจากไกลป่ะครับนี่
ใช่นะคะเป็นวงที่มีชื่อเสียงโด่ง
มาจากกระนวนเนาะ
คนละ
มาแต่เช้าเลยบ่แม่คือว่าก็มาฮอด
อันจริงก็ตั้งงานอยู่
ครับผม
แล้วเวลาสามทุ่ม
โอ้ มาถา
ไปจะเป็นช่วงเวลาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ว่า
มาเชียร์ผู้ใดครับมื้อนี้ครับ โอ้เชียร์น้องหญิงเนาะเนี่ยฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับนี่แฟนวันครับน้องหญิง
พรุ่งนี้ค่ะเราเจอกับอีสานนครศิลป์นะคะวันที่
เชียร์มานานอ๋อเนาะแต่ว่าก็ให้
ยี่สิบแปดกันยายน
ครับผมเชียร์อีหลาหน่อยเฮาเนาะเออเต็มที่เลยแม่เนาะมื้อนี้เนาะ อืมครับรอเลยรอเลยกินข้าวกินน้ำไปครับผม
นั่นคือคอนเสิร์ตของเรานะครับ
โอ้มีแล้วมีแล้วโอเคครับขอบคุณหลายๆครับแม่ครับ
ถึงครับวันนี้พบไปแล้ว คุณวีชัยและคุณไข่มุกพิชยาอีกสักครู่เดียวครับคุณไอดินอภินันท์แน่นอนและหลังจากคุณไอดินอภินันท์ครับคุณมินตา
ทีมงาน Jo นะครับ YouTube แต่ละช่องก็มากันหมดแล้วนะครับ
คุณออยแสงสีและสุดยอดหมอลำซิ่งวงไฮโซครับ
YouTube แต่ละช่อง
บอกเลยว่าวันนี้เด็ดนะคะ ที่จริงก็จัดว่าเด็ดทุกวันเลยค่ะ เพราะว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยของเราจัดให้แบบจุกๆไป
ครับผม
ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ
เลยนะคะเพราะว่างานนี้นะคะสนุกกันตั้งแต่สี่โมงเย็นยันเที่ยงคืนเลยนะคะ ก็ใครที่ชอบความสนุกความบันเทิงชอบหมอลำงานนี้ตอบโจทย์นะคะ
ครับ
แล้วก็วันพรุ่งนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนค่ะ เดี๋ยวเจอกันแน่นอนกับคุณกองดาว คุณเอนภัสนะคะ คุณสายแนนโพงาม เจนุ่นโบนะคะ และวงลมแนว คุณสารสายสินค่ะ
ชมบรรยากาศนะครับ
ครับผมและวันที่ยี่สิบเก้าครับคุณโชนธนการและคุณคิตตี้ศรีลักษณ์ครับ
ชมบรรยากาศไป คลิปนี้ชมบรรยากาศไปของข้าวนะครับ
และก็คุณบีพรหมภูไทยคุณบุ๋มขนกพรวงอ้ายมีผัวแล้วครับออยเลอร์และคุณมินตาอินทิรานั่นเองนะ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็เยอะนะครับ
จริงๆฉัน
ครับ
มารอแล้ว
ชอบทุกวงเลยนะ
ทุกวงเลยคุณอ้อม
ดูอยู่ดูอยู่เหมือนกัน
จริงๆเนี่ยเราสองคนเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆมาทำกิจกรรมที่งานนี้นะครับถือได้ว่าเราได้อรรถรสทั้งการรับชมศิลปินของเราแล้วก็ศิลปิน
ร้านอาหารก็หลายนะครับตามคลิปที่แล้วที่ลงไปนะครับ
สนุก
เราชื่นชอบได้รับกลิ่นอายวัฒนธรรมความเป็นอีสานแบบเต็มรูปแบบด้วยนะ
ค่ะ ใช่ บอกเลยว่าหมอลำวงใหญ่เขาอลังมากเลยนะคุณฉันตื่นตากับหมอลำมากๆเลยเพราะว่าปกติไม่ได้ดูนะคะแต่เราเราเราดูแบบผ่าน
ครับผม
YouTube อะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้เราแบบเห็นเออเขาอลังการจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงเพราะฉะนั้นเชิญชวนชาวขอนแก่นแล้วก็ใกล้เคียงทุกท่านเลยค่ะมาสัมผัสกับเสน่ห์อีสานนะคะเสน่ห์อีสานม่วนซื่นนักขอนแก่นวันนี้มาให้ทุกท่านได้ชมกันฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะและยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมายเผลอๆคุณอาจจะได้เป็นที่พักรีสอร์ทสุดหรูจากงานของเราด้วยคืนละ
ร้านในขณะจะเพิ่งเลิกเรียนนะครับ แม่น่าจะไม่ครับมาเพิ่งเลิกเรียน สวัสดีครับสวัสดีครับ อ้ายแต๋มครับ
อ๋อที่มาผมเนี่ยที่ผมชัยวัฒน์ไง
สองหมื่นนะคะคุณฉันยังไม่กล้าจอง
ครับผมอ๋อ
ผมชัยวัฒน์ไง
สองหมื่น
อ๋อ
ผมก็ย้ายผมอยู่โกสุมนะกุแสงชัยมีนะทางไป
เลยนะเพราะว่าแบบ ใครอยู่แต่ว่าก็ได้ฟรีก็ไปนะ
บ้านอยู่แสงแสงแสงนั่นแหละ
ครับผม
ที่ใครเอามาขาย
มีนามสกุลอยู่แสงชัยอยู่สองสามสองสามบ้านนี่แหละครับ
เรียกว่านะครับว่าเดี๋ยวเรา
อ๋อ
อยู่อยู่โกสุมนั่นแหละ
เล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันก่อน
ครับ
ป้าผมก็เป็น
นะครับว่างานของเราภายใต้งานเสน่ห์จัดขึ้นที่ภูมิภาคห้าภูมิภาคด้วยกัน
ป้าผมจริงๆผมอยากอยู่โกสุมนั่นแหละย้ายไปอยู่แล้วย้ายไปอยู่กระนวล อ่าพ่อผมคน
อ๋อ
ภาคอีสานของเราจัด
โกสุมนั่นแหละครับคนนี้แล้วก็
เต็มเรื่อง ด้วยเอาละครับตอนนี้ศิลปินของเราคุณอ้อมพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ตระกูลผมจะมาจาก ร่างเราจะมาจากทางชลบุรีแล้วก็มาอยู่อุบล
เอาล่ะสำหรับช่วงนี้ศิลปินของเราพร้อม
ครับ
เคยไปสมัครสสแข่งกับอยู่อุบลนะจ้างนำคุณผมนี่แหละ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะขอ
อ่า
แข่งกับ
เสียงดังๆให้กับคุณไอดินอภิ
อ่า จิตเวชนั่นแหละ
ครับผม
นันท์
แพ้เขาอันดับสองแพ้คะแนนหลายหมื่นอยู่นะแต่ว่าเราจะไม่ลงเอย
เพิ่งมาถึงนะครับหรือว่า
ผมมาจากไปตัวเลยครับตัวเลยไปเลยเทศบาลเลยตัวนี้
ครับ
มามามาแล้วเอาตั๋วมาผมมารถสามผมจะเอาเสื้อมาแจกกันเลยเนี่ยบอก ญาติบอกเอารถเอาเครื่องมาแล้วเอาตั๋วมาแลกกับเสื้อแต่เสื้อเสน่ห์ในอีสานหนึ่งตัว
ครับ
อ๋อแล้วโอเคครับครับครับ ดีใจนะครับผม
สอบเพิ่นก็เดินทางไปพักผ่อนแล้วนะครับ ทีมงานกระสู้ครับขยันขันแข็งกันเต็มที่ครับสู้เต็มที่ นี่ครับ ทีมงาน YouTube ครับ ทีมงาน YouTube เครือข่ายนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็อ่าขอลงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหลานะครับ เอฟ ซี พลังเงียบนะครับขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ